出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめた。
โอ้โหแพนด้าสองคนด้วยนะ
จีจี้
เอาง่ายไอเนี้ย90% 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแม่งคือคนไทย
อืมใช่ <laughs> 9 คนแล้วพี่ ข้างๆเราใครเอ่ย
วัดเถอะไม่มีกางเกง
เขาจะมีแต่กางเกง
ไม่มีกางเกงไม่มีลงไม่มีเสื้อเกราะ
ดีใจด้วย
ไม่ใช่กระพี
ดีใจด้วยคุยได้คุณได้ลอตเตอรี่ที่หนึ่ง
มีแต่รองเท้าอันเดียว
โอเคเขาได้ดาว
ปฏิเวฟมาเห็นเวฟอยู่
อุ้ยใหญ่คุณพีทคุณพีทใจเย็นคุณพีท
ข้างๆเราเหรอใครอ่ะนั่นน่ะ
กูไปเชิญลงแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วใครไปอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยยกไปสนใจข้างนู้นก่อนไหมโอ้โหพี่ลิฟ
ได้
ข้างนู้นก่อนดีกว่า ไปโลกข้างนู้นดีกว่า
มีใครเนียนๆแล้วคนหนึ่ง
คนไง
เฮ้ย
โอ้
บายบาย
เฮ้ยปอยแหลกเหรอ
บายบายบอยเอ้ย พีทเหรอ
ไม่ปอยแหลกเหรอ
พีทบายบาย
ปอยแหลกปอยวาร์ปปะเมื่อกี้
ไม่นะปกติอุ้ย
ทำไมไม่เห็นปอยวาร์ปปะ
โดนไหลหลัง
100% คนไทย 100% อะไรไม่ทุกคน
100% คนไทย
แต่เห็นเว็บเหมือน
อ๋อถ้าตอน
ตอนนี้ก็คนไทยหมดแล้วเนี่ย
แหลก
อ๋อตอนเนี้ยคนไทย
เมื่อกี้ตีปอยไม่โดนแล้วปอยแม่งไม่หันเอาง่ายปอยเมื่อกี้ปอยตีนิ่งๆเลยแล้วไม่กดแล้วไม่หันเลย
<laughs> ตอนเนี้ยคนไทยของจริง
ๆจริงดิ
ปอยไม่หันหน้าหันหลังหรืออะไรเลยตีตรงอย่างเดียวเลย
เชิดไงเชิดไม่หันหน้าหันหลัง
เดี๋ยว
<laughs>
คุณรู้แหละ ไอ้นั่นอยู่ไหนกันวะ แกรีบไปกลางดีรอเลยล่ะเออ
เออไปกลางกันดีทุกคน
อะไรพี่ รีบอะไรเนี่ย
รีบให้จบแล้วรีบไปเล่นต่อไง
<laughs> ใช่ใช่
โอเค
ไม่
รีบอยู่ไหนวะอ๋อรีบอยู่นี่ อุ้ยเหี้ย
แป๊บนะ
โอเค
โอ
ทำไมชุดแม่งมันต่างกันชิบหายเลยวะ
้
MLM ไปละฝนตก
แต่ว่า ฝนตก ยังนึกถึงพี่
ฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องแต่พี่ไม่เห็นหน้าน้องครับไม่ใช่
What?
เก่าเนี่ย อย่าบ่งบอกอายุคนอื่นสิ ก็รู้ว่าหลายคนอัดคลิปอยู่
โอโลวอเฮ้ยรีบใจเย็นดีวะ
ไปจัดการใครก่อนดีแก้วก่อนไหม
จัดการให้แก้วก่อนจัดการให้แก้วก่อน
อยู่ใกล้แก้วสุด
โอ้โห
ทำไมเหมือนตีแค่ไม่โดนเลยสนิทวะไม่เข้าใจ
ไม่ของโอ้ ไป
แค่อยู่ไหนเนี่ยแค่เนี่ย โอ้โหกูรู้แล้วได้กิน
พ่ออยู่ที่ฐาน
ไม่ใช่ฐาน
อย่าเลยตอนนี้ไม่อยากจะไปสู้กับใครตอนนี้ดูจากชุดแล้วรู้สึกจะไม่รอดนะฮะตามหวะนี้ <laughs> ฟูไอรอน
กูไอรอนนี่นะ
ฟูไอรอน
เลยนะ ฮะ
โอ้จีจีจี
โอพีสัสๆด้วยนะ ไอแต่ที่แน่ๆไอเนี่ยไอ
แต่ดาบ OP
โอเคไปเอาของไป
Ironman ปะทะ Diamond Man
เออ Diamond Man
motherfucker ของโคตรไม่ดี
ของคนไม่ดี
ลงมาพี่
ไปดูตรงอื่นดิไปดูตรงอื่นไปดูตรงอื่น
ไปเอาตรงอื่นดิข้างๆอีก
ไอฝั่งตรงนู้นก็ได้เออไปดูฝั่งตรงนู้นด้วยอะแก
ได้เดี๋ยวไปชุดกัน
ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปปุ๊บแล้วปั๊บก็เห็น
โอ้โหเนี่ยดีละ
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว วายแล้วกิน เย็นฉี่แมน
แม่
บอลน่ะแมน โตคิว และแล้วเขาทั้งสองก็พบกัน
เขาทั้งสองก็พบกัน
<laughs> อยู่กับอย่างกับนิทาน
แกเดี๋ยว เธอแพ้ผลแพ้ชนะมันรู้กันอยู่แล้ว โอ้โหเทียที
มัน โอ
เรียบร้อยครับแม้่ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดา
อย่างน้อยแกก็ชนะไหวแล้วมันยิงด้วย
โอเคได้ 3คิว เย่ได้3คิวเอ้ยได้2คิวได้แบบที่
โอ้ย